สวัสดีครับ เรามาจากโรงเรียนบ้านชำฆ้อ วันนี้เราจะพามาดูห้องน้ำโรงเรียนเรากันครับ
โรงเรียนบ้านชำฆ้อ ดำเนินการโครงการสุขาดี มีความสุข โดยดำเนินการตามหลัก 5 ส
1. สะอาด รักษาความสะอาดให้พื้นห้องน้ำแห้งตลอดเวลา
2. สะดวก ประตูห้องน้ำโรงเรียนเราเปิดปิดได้อย่างสะดวกครับ 3. สบาย มีระบบไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอให้กับผู้ใช้งานครับ 4. สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้
5 สวยงาม และสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้งานค่ะ
โรงเรียนบ้านชำฆ้อปฏิบัติตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยใช้หลัก 5 สของสพฐ.